เออ เฮาเต็งตัวน้อย แผ่นน้อย แม่นๆ ตัวนั้นแหละ แล้วเฮาขึ้นไปเต็งไว้ตัวเทิงนี่ เต็งตัวน้อยนี่ไว้
เด้อ
เอาไปน้องพ้น ครับ เฮาก็เดดอกไฟออกมาพี้แหละ ห้อยไว้นี่ เดออกมาพี้ เดออกมาทางหน้าเฮือน มันก็จะได้สว่าง กินยา กินข้าวแล้วบ่ จึงกินยานะ
กินแล้ว กินมะเขือ กิน
ยาต้องไปกินนี่ กินยังมีเลย
กินอีกละ กินให้มันทัน
โอ้ย มันต้อง 4 ชั่วโมงมัน
หนัก หนักหัว หัวหนัก ไข้จะขึ้นนี่
ขาดแต่คืนนี่ บ่คืนก็บ่ได้มียากินเลย
บ่
ฮ้านบ้าน ฮ้านค้า ฮ้านหยังบ่ได้มียาขายบ่แท้
มี บ่มีเงิน
เออ มีเงินซื้อเนาะ
โดย
ไปเซ็นเอาก่อนก็บ่ได้บ่
เขาบ่ให้
ต่ออีกพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เออ เตอ ทางน้องสายฝนจนนึ่งข้าวละบัดนี้ ตะเวนครับผู้ตกดินได้ นึ่งข้าวค่ำแน่เนาะ นึ่งมื้อนี้เนาะ นึ่งข้าวไว้กินแลง <coughs> สบายดีแล้วน้องเด้อ
โดย สวัสดี
โอเค เอา นึ่ง นึ่ง บ่ได้ขึ้นมาสองมื้อเนาะ โดย ข่าวว่าพรเพิ่นนอนอยู่พี้บ่ บ่ได้เพิ่นนอนพุ้นบ่ ช่วง เออ เพิ่นนอนนำน้องเบยพุ้นเนาะ
อันน่ะ บ้านนาเบยพุ้น ไปชม จักตอนใดเพิ่นมาเอากระทงเพิ่น
บ่ชอบเมือบ่ นึ่งข้าวแล้ว
มื้อนี้แล้วว่าเพิ่นมา
แม่นเพิ่นเมือแล้ว พ่อเพิ่นอยู่ เพิ่นเมือแล้ว เพิ่นแล้วบ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นก็มาคือเก่า นี่นะ เก็บไม้แป้นไม้หยังกันนะ เต็งไว้ประตู อะไรบอกน้องฝน ประตูบ่เฮ็ดดอก บอกน้องสิฝนนั่นแหละ น้องฝนเก็บไม้มาเต็งไว้ <coughs> ดอกไผ่เขาก็ห้อยกะเลยให้มันก็อัดประตูหยังก็เจือก็ได้แหละ
เอาไม้เต็งไว้เนาะ
แม่น เอาไม้เต็งไว้ ผูกตรงนั้นทางนั้นแน่ เอ้ย ไม้อันยาวเพิ่นกาดนะ ไม้กับเพิ่นกาดเด้ ไม้เส้นเอาเต็งตัวน้อยนะไว้ เออ เอาเต็งตัวน้อย แผ่นน้อย แม่นๆ ตัวนั้นน่ะ เอาน้องขึ้นไปเต็งไว้ตัวเทิงนี่ เต็งตัวน้อยนี่ไว้
เด้อ เด้อ ตัวนี้สิเต็งไว้อยู่ลุ่ม
มีอยู่ เอาไปก่อนคน ครับ มาเฮาก็เดดอกไฟออกมาพี้แล้ว ห้อยไว้นี่ เดออกมาพี้ เดออกมาทางหน้าเฮือน มันก็จะได้สว่าง
มุงมื้ออื่นนี่คือแล้วนะ
เออ มื้ออื่นนี่แหละ
งามแล้วเนาะ
งามแล้ว เข้ากับมันเดียว ใบเดียวกับแผ่นโซล่าร์เด้นี่ แสงทางสีกับสีแดงเข้มเนาะ งามเลย
มันคือสีตะมูเนาะ
แม่น มุงคนอย่างแรกก็เพิ่นเก็บกู้ตัวนี้แล้วก็ เฮาสามารถ <coughs> มาดินมาหยังก็ได้เลยบัด งามอีหลี ความกว้าง <coughs> 80 เนาะ ประมาณ 80 อลูซิงค์ โอ้ หนาคักอีหลี เดี๋ยวให้ผู้เห็นอย่างนี้กัน
กินนี่แล้ว
กินยา กินข้าวแล้วว่าจะกินยานะ
กินแล้ว กินมะเขือ กิน
ยาเอาไว้กินนี่ กินยังมีเลย
กินอีกละ กินให้มันทัน
โอ้ย มันต้อง 4 ชั่วโมงมัน
หนัก หนักหัว หัวหนักมาก ไข้จะขึ้นนี่
ขาดแต่คืนนี่ บ่คืนก็บ่ได้มียากินเลย
บ่
ฮ้านบ้าน ฮ้านค้า ฮ้านหยังบ่ได้มียาขายบ่แท้
แม่น บ่มีเงิน
เออ มีเงินซื้อเนาะ
โดย
ไปเซ็นเอาก่อนก็บ่ได้บ่
เขาบ่ให้
<coughs> ซื้อไว้นำบาดนี้ประตู บาดเฮาเป็นไข้เป็นหยังเฮียมันยาก เอาตัวเฮามีเงินก็ซื้อไว้นำ บ่จักว่าประตูเป็นไข้เนาะ เพิ่นก็ซื้อมาแล้ว พอขึ้นมาแล้วจั่งนั้นเป็นไข้ งามๆ เพิ่นมุงนั่นมาพี้พี่น้องเนาะ มาพี้เพิ่นจึงสิตัดทางนี้ สิตัด ตู้เลาก็เป็นไข้หนัก <coughs> ตู้โจย เจ็บหัวแฮง เจ็บหัวแฮง
โดย เจ็บหัว
บ่กินน้ำเย็นเด้อประตูเด้อ น้ำเย็นก็บ่ให้กิน เพราะว่ามันกิน เฮากินเย็นนะมันสิพิษไข้เฮาหั่นละ มีแต่กินข้าวกินยาแล้วขึ้นไปพักผ่อน
คืนนี้ก็สอนแจ้ง
หือ
ว่าคืนนี้ก็สอนแจ้งไข้
เออ ไข้ เขาไข้บ่ต้องอาบน้ำแล้วไข้ อาบน้ำแฮงไข้แฮงหนาวเลยประตูเอ้ย
บ่ได้หนาวเลย
ฮะ
บ่ได้หนาวเลย
บ่ได้หนาว
เออ พออาบน้ำอยู่
เอ้า ไปอาบน้ำเนาะ มันก็พิษไข้แล้วไปอาบน้ำ บ่ได้หนาวแต่ว่าหากหนักหัวเนาะ
โดย หนักหัวอยู่
ให้เรากินยาลงไปจักเม็ดนะ ทางหมอแสนมาให้จักเม็ด
สี่เม็ด
สี่เม็ดละ เออ เซาอยู่ดอก เบิดสองเม็ดนี่ก็เซาแล้ว สี่เม็ด
หมดมื้อบ่ได้กินข้าว มื้อหาก็กินกินนี่นะ
กินกินนี่
ยาต้องมีไว้
กับอีกอย่างประตูไปกินมะเขือได้กินนี่นะ
เออ พิษสิเนาะ
พิษหลาย ตำมะเขือพิษ มะเขือ มะม่วงที่ว่าผักผลไม้ หมากถั่ว หมากแตง เพิ่นว่าเป็นไข้เป็นหยังเพิ่นห้ามกินผลไม้เด็ดขาดเลย
เออ
หมากฮุ่งหมากเฮือยนี่เจ็บ
แม่นเป็นให้กินมะเขือที่นี่พิษได้
พิษหลาย น้ำมันยังเพิ่น
คืออยาก
เออ มันขึ้นนั่นแหละ หมากขาม หมากคีบส้ม มันหยังต่าง
บ่ต้องอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
งดอาบน้ำ
พิษได้
ขออาบเลยเว้นนี่
แล้วเป็นนี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าตอนนี้แท้ กับอีกอย่างอะ บ่าเฮาบ่ายเกลือว่าหยังกินนั่นแหละ ประตูอยากเข้ากับเฮาบ่กินหมากไม้ หมากถั่ว หมากแตง มันหยังพิษเบิด
เอายาไว้ ว่ากินไข้คือหยัง
ไว้นั่นนี่ กับอีกอย่างอะ อยู่ลูกเมื่อจะไปลงกินลักกินเด้ พวกหมากไม้หมากหยัง หมากม่วง อยากเข้าบ่ตามกินอยากม่วงมันพิษไข้ หมากม่วงหมากเขือหมากหยัง ถ้าเซาไข้ก่อน ครับ
อ่ะ เอาไว้เนาะ
ถือว่ายามมาตอนเลิกยามมานั่น
เดี๋ยวว่าจะสิซื้อเอาใหม่
โดย
ไปออกไปข้างนอกอยู่นะ
บ่สำบาย พ่อตู้พี่น้องเนาะ เจ็บหัวแฮง เอากินยาแล้วก็พัก นอนพักก่อน เฮ็ดหยังแหน่เมื่อวานนี่ ไปเฮ็ดเวียกหลายบ่วานนี่ ฮะ
หดผักแล้ว 3 มื้อเลย พอหด หดใส่ห้องน้ำมันแหละ
ผักหดหญ้านี่
เออ
เออ ดูสิว่าไปเฮ็ดก่อนเป็นน้องให้เพิ่นบ่จัก
ไปหมด 3 มื้อ ไปบ่ใช่ได้ หดยามตาย
ตายดอก 2 มื้อ
น้ำขี้ก็บ่มีครับ
2-3 มื้อหดเทื่อหนึ่ง หด มันเฮาหดตอนเช้าตอนแลงนะ มันก็กันนั่นหลายมื้ออยู่ดอก มันติดแล้วส่ำนี้น่ะ บางมื้อหนึ่งสองมื้อหดก็ได้ ประตู บ่ว่าหดคู่มื้อคู่มื้อดอก หดมื้อละคู่ อย่างละต้นอัน อย่างละคู่ อย่างละคู่นั่นแหละ เฮาหดตอนเช้า เฮาก็ยาตอนแลง หดตอนแลงก็ยาตอนเช้าซี้ เป็นหยัง
เจ็บหัว
เจ็บหัวแล้ว ให้เรากินยาแก้ปวดไปเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศตอนแลงก็คักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวต่อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย พักกล้องก่อน โดยพี่น้องเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็มาฮอดห้องพักแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟก็บ่อยากแจ้งปานใดแน่มื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่ได้เอาโคมมาเนาะ พอดีว่ากลับจากประตูโจยเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าไปหาทางน้องเบยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าขึ้นมาก็ค่ำแล้วเนาะ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นก็สิเข้าไปหาทางน้องเบยอยู่ประมาณช่วง 10 โมงหรือว่าช่วงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ สิพากันแก่ตะนางไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็ได้พากันซื้อขึ้นมาแล้วก็ปะไว้เฮือนประตูโจย ว่าเฮือนน้องสายฝนเนาะ กำลังว่าสิกะเกียมพากันต้มหมี่ต้มหยังนี่ได้พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด กินได้บ่แซนมานี่ น้ำอุ่นได้นี่ บ่แม่นน้ำร้อนได้ หมี่ปรุงสำเร็จรูปพี่น้องเนาะ อันนี้คืออาหารตอนแลงกับข้าว ผู้ใดถ้าบ่พอก็เติมไปด้วยอีกพี่น้องเนาะ พอดีว่าทางประตูโจยเพิ่นก็เป็นไข้แฮงพี่น้องเนาะ หม่องเว็นนี่ ก็ถือว่าทางบ่แซนเพิ่นเอายาให้ไปแล้วเนาะ 3-4 เม็ด 5 เม็ด 6 เม็ดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็กินลงบาดละซอง แต่ว่าลาวก็
บ่เป็นหยังดอก
ลาวก็บ่คลำอีหยังแน่ ทางประตูโจยก็ได้เนาะ ลาว
โดย
กินหมากม่วงพี่น้องเนาะ หมากม่วง หมากเขือ ถั่วหมากแตงเนาะ มันก็พิษไข้อยู่แล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็น้ำเย็นเนาะ ทางบ่าวเผยก็แนะนำบอกคุณประตูเพิ่นอยู่ว่าบ่ให้ทางประตูเพิ่นกินเนาะ เป็นส้มเป็นหยัง ถ้าเฮาไข้นี่เฮาก็คิดอยากแบบแนวส้มหมากไม้หมากจั่งซี้พี่น้องเนาะ คือเพิ่นไข้นี่ก็คือลาวไปหาหวายอยู่ป่าเนาะ หรือว่าลาวเมื่อยลาวหยัง หรือว่าเฮาคนเฒ่าคนแก่นะ อากาศมันร้อนแน่พี่น้องเนาะ อากาศร้อนแน่ เฮากินน้ำกินใน พอดีค่ำมาก็มานอนพักนอนเซา ก็ถือว่าอีกอย่างเฮาก็อาบน้ำตากแดดแน่ มันก็เลยเป็นไข้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอด 24 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าฮ้อนเนาะ ฮ้อน 2-3 มื้อขึ้นหลังบัดลมหนาวได้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าฮ้อนพี่น้องเอ้ย นั่นแหละพี่น้อง ทำให้ทางประตูโจยมันเป็นไข้ อากาศปรับเปลี่ยน เฮาก็ปรับเปลี่ยนบ่ทันเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้มีเนาะ ยำหมูสับ แต่ว่าน้ำนี่แหละบ่ฮ้อนปานใดเนาะ เฮ็ดได้เด้บาด
โอ้ อันนี้อยู่ทางในอันว่าเรือนน้อย
ลองชิมก่อนเด้อพี่น้องนะ ลองชิมก่อน กินได้อยู่บ่ มันอุ่นดีดอก มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเนาะ กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ต้มหมี่ เนาะ มื้ออื่นก็ถือว่าเรื่องสังกะสีเนาะ ทางบ้านน้องสายฝนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่ามื้ออื่นนี้เนาะ ก็สิเข้าไปอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นสิมุงสังกะสีบ่ หรือว่าเพิ่นสิตั้งวงกบ หรือว่าฉาบโบกก่อนบ่เนาะ ก็เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วแต่ช่างเพิ่นว่าสิเฮ็ดตัวใดก่อน ถ้าเฮ็ดมุงหลังคาก่อนมันก็ฮ่มเฮาเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ สังกะสีสีแดง แดงอ่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ากันกับไม้เซราพอดีเลยเนาะ ดีใจนำทั้งน้องสายฝนกับลุงโจย ถือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อก็ถือว่าเริ่มมุงได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ารอลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นช่างเพิ่นสิมุงก่อนบ่ หรือว่าสิก่อก่อนบ่เนาะ ก็ตามทางช่างเพิ่นพี่น้องเนาะ สะดวกแบบใดเนาะ เทื่อก็เพิ่นจักหน่อยก็ได้พักได้สงกรานต์เนาะ ปีใหม่พี่น้องเนาะ จักเพิ่นสิซักพักปีใหม่อีกแล้วเนาะ ก็ถือว่าให้เพิ่นมุงก่อนนั่นแหละเนาะ เอาพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องเด้อเนาะ มาต่อคลิปอยู่ห้องพักมื้อนี้เนาะ ถือว่าเฮาก็ได้พากันกลับเลย ทางช่างเพิ่นก็พากันเมือเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางน้องสายฝนเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ เตรียมกินมื้อแลง ก็มีแนวกินอยู่เนาะ ซื้อปลาเผาไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้พากันกลับมา มื้ออื่นสิเข้าไปแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าโทรเมือทางบ้านก็ทางภรรยาก็บ่สบาย เป็นไข้พี่น้องเนาะ เป็นไข้ เป็นไข้ ทางแม่รุ่นเพิ่นก็ได้ ก็ให้เพิ่นกินยากินหยังก็นอนพักผ่อนเนาะ เป็นไข้ อากาศมันปรับเปลี่ยนนะพี่น้อง ช่วงมื้อนี้เนาะ บ่ว่าแต่เด็กน้อย บ่ว่าผู้ใหญ่เนาะ เป็นไข้พี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เพิ่นพักผ่อน ทางบ่าวเผยขึ้นมาพี้เนาะ เอาจั่งใดก็ให้เซาไวๆ เนาะ ทางภรรยาเป็นไข้ ก็เป็นไข้เมื่อเช้านี่แหละพี่น้องเนาะ เช้านี้เพิ่นก็ยังมากินข้าวกันยังอยู่ เราโทรมาก็เลยว่าเป็นไข้ เจ็บหัวเนาะ เดี๋ยวก็ลุงโจยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา พบพ้อกันห้องพักเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อเติมสำหรับว่าเฮือนน้องสายฝนก็ดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะ ที่ว่าจะได้มุงหลังคา น้องสายฝนเพิ่นก็ตื่นเต้นดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็ว่า เอ้า รถมาหยังว่าซั่นเนาะ แต่มาส่งสังกะสีให้เพิ่นเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ฮู้เด้ว่าสิมาส่งมื้อใดเนาะ เอา จักประมาณอีกมื้อวันจันทร์วันอังคาร ฟืนไฟก็สิเริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่าวแสนว่า โทรถามช่างไฟเพิ่นว่าวันจันทร์หรือว่าวันอังคารนี่แหละ อาจสิเข้ามา เข้ามาติดตั้งให้ทางเพิ่นพี่น้องเนาะ เอา ก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ แต่มีทั้งที่ว่าเฮาก็เฮ็ดเฮือนแล้ว มุงแล้ว มาหยังแล้ว ก็สิดำเนินการเรื่องเดินฟืนเดินไฟเลยพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำน้องสายฝน เอา ติดตามอัปเดตเบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเด้อเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางบ่าวเผยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนำกัน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาทางบ่าวบุญเผยไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็สิขอตัวพักกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอา ปิด ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ ทาง FC พี่น้องเบิดทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อวยไชให้พรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ นอนหลับฝันดีพี่น้องเนาะ มีความสุขกายสบายใจ สุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเด้อเนาะ สำหรับทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเบิดทุกๆท่านเนาะ ทางแม่เพชรแน่ แล้วก็หลายๆท่านเนาะ ที่ว่าสมทบเข้ามาซอยทางเฮือนน้องสายฝนลุงโจย ดีใจพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ ทางบ่าวเผยลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบายเด้อพี่น้อง